สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผม เชฟหนุ่มไม่ได้ลงคลิปหลายวันครับ ยุ่งงานครับผม ก็คิดถึงพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม แต่ว่างานยุ่งจริงๆครับช่วงนี้โอ้โห กระดิกตัวไม่ได้เลยครับผม ก็ทั้งปลูกหน่อทั้ง คุมลูกทั้งให้น้ำ เอ่อ งานเยอะไปหมดครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ห่างเหินไปหลายวันนะครับผม ก็อยากทำนะครับ แต่มันไม่มีเวลา ขนาดในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มก็แบบเอ่อลงเกือบจะแบบช้าละ ลงให้คำนวณช้าครับ ไม่ค่อยมีเวลา ครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยนะครับผม วันนี้ก็มาครับ วันนี้พอมาปุ๊บสูตรก็ติดลบอีกโอ้ยปวดหัว ขนาดสูตรบวกสูตรลบมั่งยังปวดหัวนี่ลบติดลบวันนี้ ก็ต้องไปต่อครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ผมก็จะพยายามนะครับ พยายามจริงๆพยายามลงคลิปให้ แต่ในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มลงให้ทุกวันนะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับ หรือใครจะเข้ากลุ่มไลน์ ไอ ดี ไลน์เชฟหนุ่มเดี๋ยวเชฟหนุ่มเขียนให้นะครับผม มีค่าสนับสนุนช่องเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ฮานอยวันนี้นะครับผม งานยุ่งมากๆ บางทีงานยุ่งเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไร <laughs> เที่ยงมาก็ขอพักงีบสักนิดนึงก็ยังดี รวมสี่หน่อย การทำ อ่า เพราะว่าบอกหลายครั้งครับ กว่าจะอัพโหลดคลิปได้ กว่าจะต้องมารอลงเวลาลงคลิป โอ้ยุ่งยากมากครับผม แต่จะกว่าจะได้แต่ละคลิป เด่นนะครับผม เด่นที่ศูนย์นะครับวันนี้ ศูนย์ สี่ ห้า แล้วก็เจ็ดนะครับ วิ่งรูดนะครับผม วิ่งรูดที่ศูนย์นะครับวันนี้ ศูนย์ สอง นะครับผม ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ ห้า นะครับ สี่ ห้า นะครับผม สี่ หก นะครับ สี่ เจ็ด นะครับผม แล้วก็สี่ แปด นะครับ ห้า เจ็ด นะครับผม ห้า แปด ห้า เก้า แล้วก็ห้า หนึ่ง นะครับ เจ็ดหกนะครับผม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับผม สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ ชุดสามตัวนะครับผม เจ็ดศูนย์ห้านะครับผม สี่ ห้า ศูนย์นะครับผม ห้า ห้าศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ ห้า ศูนย์ห้าหนึ่ง ครับผมประมาณนี้ แนวทางของวันที่ยี่สิบสามนะครับผมก็ลองดูครับไม่ได้สรุปผลให้นะครับผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน วิ่งรูดที่ศูนย์นะครับผม ศูนย์ห้านะครับผม สี่ห้านะครับผม ห้าเจ็ดนะครับ วางมันออกเจ็ดห้าแล้ว แล้วก็เจ็ด เก้า คู่เบิ้ลนะครับศูนย์ศูนย์กับห้าห้านะครับผม วันนี้น่าจะมีเบิ้ลมาให้เห็นนะครับเจ็ดศูนย์ห้านะครับผมแล้วก็สี่ศูนย์ห้า สี่ห้าศูนย์นะครับ ครับผมประมาณนี้ครับสำหรับแนวทาง อย่าลืมนะครับใครจะเข้ากลุ่มไลน์นะครับผมก็ฝากอ่า ไอ ดี ไลน์เชฟหนุ่มนะครับผม นี่ก็ ศูนย์แปดเจ็ดนะครับผม เก้าหกหก ห้าหกศูนย์ห้านะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ โอเคครับขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับก็ครั้งครับจะพยายามลงคลิปให้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ